เรามาเริ่มต้นจากวันนี้นะครับเดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคมสถานการณ์ด้านของราคากล้วยไข่ของเรานั้นก็จะยังย่ำแย่อยู่อันเนื่องมาจากผมได้อธิบายมาแล้วว่าแหล่งผลิตกล้วยไข่จะอยู่ในเขตพื้นที่ทางภาคเหนือทางแม่สอดทางจังหวัดตากซึ่งสามารถที่จะออกทางด่านได้เพราะฉะนั้นแหล่งผลิตของบริษัทผู้ส่งออกซึ่งเขาไปทำเองนะครับเป็นแปลงของบริษัทจะอยู่ในเขตนั้นรวมถึงทางภาคเหนือตอนล่างอะไรก็ว่ากันไป เท่ากับว่าในช่วงเดือนกรกฎาสิงหาเนี่ยสถานการณ์ใน ราคากล้วยไข่จะต้องอ่อนแอลงอย่างมาก เราจะดำเนินการผลิตในเรื่องของกล้วยไข่นะครับเพื่อเข้าสู่การตลาดในเดือนมีนาเมษาพฤษภาซึ่งเราก็จะเรียกเทศกาลตัวนี้ว่าเป็นเทศกาลเชงเม้งเหตุผลผมได้อธิบายมาแล้วว่าตลาดปลายทางนั้นที่ประเทศจีนนะครับเขาจะมีเหตุผล สามสี่ ประการคือเป็นเทศกาลที่เขาต้องใช้ผลไม้ ในขณะเดียวกันที่ประเทศจีนก็ค่อนข้างจะหนาวกล้วยในเมืองจีนไม่มี ประการที่สามก็คือผลไม้จากยุโรปก็ไม่มีเพราะเป็นช่วงหนาวจัดเพราะฉะนั้น กล้วยไข่ก็จะเป็นตลาดที่โดดเด่นมากในตลอดสามเดือนนี้ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นภาพแล้วเนี่ยเราก็จะมาย้อนกลับดูครับว่า ในกรณีของการปลูกกล้วยไข่ของเราที่จะนำผลผลิตไปขายในช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยมันมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นณเวลานี้นี่หลักสำคัญที่หนึ่งก็คือการเพิ่มการเจริญเติบโตในด้านของเอ่อต้นแล้วก็ใบ เป็นลำดับที่หนึ่ง การที่เราจะปลูกกล้วยให้ประสบความสำเร็จเนี่ย เราจะต้องมองโครงสร้างพื้นฐานหลักดินน้ำอากาศ ความหมายของตรงนี้ก็คือในระบบทางดิน สิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมการก็คือเรื่องของระบบน้ำน้ำที่จะต้องให้ได้อย่างสม่ำเสมอและตรงเป้าหมายก็คือรอบบริเวณโคนต้นกล้วยเนี่ยในระยะ หนึ่งถึงสอง เมตรเท่านี้พอ ปริมาณของอินทรีย์วัตถุสำคัญมากวันนี้ใส่ขี้ไก่นะครับซึ่งถือว่าเป็น อินทรีย์วัตถุที่ต้นทุนต่ำที่สุดและก็มีคุณภาพอาหารดีที่สุด ถามว่าใส่ได้หรือใส่ได้อย่างแน่นอนนะครับใส่เข้าไปเถอะห้ากิโลถึงสิบกิโลต่อต้น ส่วนของปุ๋ยล่ะ ปุ๋ยก็ยังเป็นสูตรเสมอหรือจะเป็นสูตรตัวหน้าสูงก็ได้นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราใส่ได้ทั้งนั้น จะเป็นยาล่าสูตรสิบหกคนเขียวสูตรสิบห้าสูตรสิบเจ็ดอะไรก็แล้วแต่ ประเด็นต่อมาอาหารเสริมครับ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสองถือเป็นตัวหลัก ในระยะของการพัฒนาทางดิน การที่เราไปปรับโครงสร้างของโครงสร้างทางดินเนี่ยเป็นปัจจัยหลัก เคยอธิบายให้ท่านฟังแล้วว่าทำไมคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับคัดกล้วยไป สิบหวีเออสิบเครือโทษนะครับ ก็ได้ทั้งเกือบอย่างน้อยเน่ะเจ็ดเครือแปดเครือลงกล่องได้เดี๋ยวนี้เหลือสามเครือสี่เครือ นอกนั้นก็กลายเป็นตกไซส์อธิบายได้ง่ายๆครับว่าเพราะว่าเราไปใช้ประโยชน์จากพื้นดินอย่างมากมายติดต่อกันหลายปีจนกระทั่งธาตุอาหารต่างๆในดินมันไม่มีเหลือแล้ว การเพิ่มคุณภาพของดินเหล่านี้จะให้ผลสำคัญเป็นลำดับที่หนึ่ง ประกอบกับเทคนิคอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของการตัดแต่งใบผมได้อธิบายมาแล้วนะครับว่าในช่วงสภาวะอากาศที่ลมแรงมีอากาศเย็นเนี่ย เราก็ยังไม่ไปตัดใบนักเพราะถ้าเราตัดใบด้านล่างของกล้วยเท่ากับเป็นการกระตุ้นให้กล้วยแตกใบอ่อนใหม่เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะเริ่มตัดใบล่างที่เสื่อมสภาพ การดูก็คือใบเริ่มมีอาการก้านเหลืองมีอาการขอบใบเหลืองมีอาการขอบใบแล้วใบมันจะแบะลงด้านล่างเราอย่ารอนะครับถ้ามันเริ่มแบะลงด้านล่างเรารีบเอามีดคมสแตนเลสไปบางๆไปแนบต้นแล้วก็เฉือนลงทันทีอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำเพื่อกระตุ้นให้กล้วยนั้นแตกใบอ่อน ความสำคัญตรงนี้ท่านต้องไม่ลืมนะครับว่ากล้วยไข่ ต่างจากพืชอื่นๆเพราะว่าเวลาที่เราตัดใบมากเขาก็จะแตกใบเร็ว เขาแตกใบครบใบที่สี่สิบห้าใบที่สี่สิบหก ก็คือดอกเพราะฉะนั้นใบที่สี่สิบห้าก็คือใบธง ใบที่สี่สิบหกคือปลีกล้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะมีส่วนในการกระตุ้น การตัดใบด้านล่างจะตัดสัปดาห์ละหนึ่งครั้งอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติเป็นขั้นตอนที่สองส่วนในด้านของวัชพืชอยู่ตามโคนต้นต้องเข้าใจนะครับว่ากล้วยกับมะละกอเนี่ยเขาเป็นพืชที่ต้องการความโปร่งต้องการอากาศต้องการแสงแดดเพราะฉะนั้น ท่านจะทำอย่างไรก็อยู่ในแนวทางที่ให้อธิบายว่าโคนต้นกล้วยต้องโล่งไม่ใช่เต็มไปด้วยหญ้ากรณีที่ท่านฟื้นฟูสภาพต้นกล้วยเก่านะครับกรณีนี้เนี่ยเอาดินเข้าได้ไหมเอาเข้าได้อย่างแน่นอน วิธีการเอาเข้านะครับง่ายๆก็คือถ้าท่านหาดินด้านนอกได้ท่านก็เอามาปูรอบไม่ใช่เอาไปกองติดโคนต้นนะครับปูรอบต้น หรือว่าถ้าไม่มีดินด้านนอก เราก็อาจจะใช้วิธีขุดหลุม หลุมนั้นก็จะเป็นหลุมที่จะไปปลูกกล้วยในอนาคต ขุดหลุม เอาดินจากหลุมเหล่านั้นมาปูรอบต้น ของกล้วยที่เรากำลังจะฟื้นฟูหรือพัฒนาที่จะให้ผลผลิต ท่านต้องไม่ลืมอยู่เรื่องหนึ่งนะครับเรื่องสำคัญก็คือ ระบบรากกล้วยเนี่ยเขาจะมีสามระบบลึกสุดลึกสุดก็คือเอาไว้แทงปลี ชั้นที่สองสูงขึ้นมาเอาไว้เลี้ยงกาบใบ กาบใบคืออะไรก็คือต้นกล้วยนั่นแหละครับจริงๆต้นกล้วยไม่ใช่นะครับเขาเรียกว่าต้นเทียม ลำต้นจริงๆอยู่ใต้พื้นดิน อันนี้คือต้นเทียมก็คือกาบใบ เป็นรากชั้นที่สอง และส่วนที่เราปูดินด้านบนนี่แหละครับจะเป็นรากชั้นที่สามที่เอาไว้ไปเลี้ยงผลผลิตกล้วยเพราะฉะนั้นเราเอาดินมาใส่ ถ้ามีดินด้านนอก ถ้าไม่มีด้านนอก เราก็ขุดหลุมในพื้นที่ของเราที่จะเป็นหลุมปลูกกล้วยต่อไปในอนาคต ก็คือวิธีนี้นั่นเองนี่จะเป็นตัวหลักสำคัญอีกประการหนึ่ง ในกรณีที่ท่านให้น้ำแล้วท่านมีระบบปุ๋ยทางน้ำเราก็สามารถที่จะใช้ระบบปุ๋ยทางน้ำเสริมเข้าไป ตัวหลักสำคัญนะครับวิธีการที่ท่านจะพิจารณาง่ายๆคือถ้าหากว่าเราจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้จะเป็นยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ก็ได้หรือจะใช้สองตัวร่วมกันก็ได้ อาหารเสริมก็ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง หลักสำคัญให้คิดตรงนี้ว่าปุ๋ยจะใช้อยู่ประมาณ สิบกรัมต่อต้นต่อครั้ง อาหารเสริมก็จะเป็น สิบซีซีต่อต้นต่อครั้ง ดังนั้นถ้าเราพูดถึงถังสองร้อยลิตรเนี่ยสองร้อยลิตรถ้าเราใช้เครื่องพ่นยาราด เราก็จะราดได้อยู่ที่ ประมาณต้นละลิตร ก็คือต้นละลิตรก็เท่ากับได้สองร้อยต้นแต่ส่วนใหญ่แล้วจะราดต้นหนึ่งเนี่ยนะครับถังสองร้อยลิตรจะได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยต้น หนึ่งร้อยต้นเราก็ใส่ปุ๋ยไปหนึ่งกิโลอาหารเสริมอย่างละลิตรแค่เพียงเท่านี้ก็เอาเครื่องพ่นยาราดถ้าส่งไปทางระบบท่อก็ให้คิดตามคำนวณตัวนี้คือปุ๋ยสิบกรัมต่อต้นนะครับอาหารเสริมสิบซีซีต่อต้นอันนี้จะช่วยให้การพัฒนาทางโครงสร้างหลักเป็นไปได้อย่างดีแล้วเราจะเห็นเลยนะครับว่ากล้วยเนี่ยจะเริ่ม มีความสดใสขึ้นมา ในขณะเดียวกัน เราก็จะต้องไปเพิ่มความสมบูรณ์ทางใบคือการให้ประโยชน์จากการให้ปุ๋ยทางใบ เพราะเขาจะได้รับประโยชน์อย่างรวดเร็ว การให้ปุ๋ยทางใบก็หมายถึงการเอาปุ๋ยอย่างเช่นที่เรามีงานศึกษาวิจัยจะเป็นมามิโกร นะครับสูตรยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดหรือจะเป็นไบโอเมอร์สูตรยี่สิบ ยี่สิบ หนึ่งกิโลต่อน้ำสองร้อยลิตรอาหารเสริมสารพลังงานจะเป็นนูริสจะเป็นสปีดบูมจะเป็น ที เค บูสเตอร์หรือจะเป็นอะไรได้ทั้งนั้น เราก็จะใช้ปัจจัยเหล่านี้ไปฉีดที่ใบกับตรงคอใบ เพื่อที่จะเพิ่มฐานความสมบูรณ์ จากทางดินก็ขึ้นสู่ทางด้านท้องฟ้าคือด้านการพ่นทางใบ การพ่นเหล่านี้เนี่ย เข้าใจนะครับว่า เราจะมุ่งพัฒนาเพื่อที่จะให้คุณภาพใบนั้นดีที่สุด ใบแตกใบอะไรก็เราก็จะต้องดำเนินการต่อไป อย่างในที่ผ่านมานะครับราคากล้วยไข่นั้นอาจจะอ่อนตัวลงแต่ว่าวันนี้ราคากล้วยไข่ก็อยู่ที่ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม เพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะให้ท่านมองประเด็นตรงนี้ว่าการผลิตพืช เราจำได้นะครับ เราต้องยึดหลักสี่ประการ ก็คือ เราต้องคุยกับกล้วยให้ได้ รู้เรื่องทุกอย่างครับว่าเขาเป็นยังไงสบายดีไหมตั้งท้องแล้วหรือยังออกดอกแล้วหรือยังและผลผลิตเป็นยังไงจะเก็บเกี่ยวเมื่อไร อันนั้นคือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือสั่งได้สั่งให้ออกดอกแทงปีสั่งให้คุณภาพผลเจริญเติบโตสั่งให้ผิวสดใส สั่งให้มีความสมบูรณ์ จากการให้อาหารและพลังงาน แล้วก็มาดูในส่วนที่สามนะครับคือเพิ่มได้ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเพิ่ม เรื่องของสีผิวความสดใสขนาดน้ำหนักความยาวอะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือเพิ่มได้ท้ายสุดข้อที่สี่ คือเราอยู่ได้ อยู่ได้อย่างสบายครับเพราะฉะนั้น เราจึงอยากจะให้ท่านลองฟังประเด็นตรงนี้ว่า ตอนนี้การตลาดที่กำลังจะรอรับเรามีอยู่สองช่วงคือเดือนมกราคม ช่วงหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ไปช่วงที่สองก็คือเดือนมีนาเมษาซึ่งเป็นช่วงของความต้องการกล้วยในเทศกาลเชงเม้ง ราคานั้นเคยปรับตัวสูงขึ้นถึงสูงสุดคือหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม อันนี้เป็นเรื่องที่เป็น ตัวเลขสถิติที่เป็นจริงแต่ว่าเวลานี้นะครับถ้าหากว่าเรามีผลผลิตแล้ว ที่ผ่านมาปัญหาใหญ่ของเราก็คือลม ลมว่าว ที่ทำให้ใบแตกหักเสียหายซึ่งนั่นก็ถึงความส่งผลต่อคุณภาพของผลกล้วย ผิวไม่เขียวผลไม่ยาวไม่มีความสดใส ดังนั้น เวลานี้ครับถ้าหากว่าท่านมีกล้วยที่เป็นสาวตั้งท้องแทงปลีหรือห่อถุงแล้ว เราคงต้องให้น้ำหนักความสำคัญกับการเพิ่ม คุณภาพเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเรา แล้วก็เป็นรายได้ที่คุ้มต่อการลงทุน ผมเคยอธิบายเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับว่า ปัญหาการทำกล้วยในชุดนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือ ภัยธรรมชาติ กระแสลมหนาวลมว่าวที่จะทำให้ใบแตกหักเสียหายซึ่งปีนี้ก็ยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนก็ยังไม่มีความรุนแรงอาจจะมีบ้างเล็กน้อย เพราะฉะนั้น นั่นก็คือเราตัดประเด็นตรงนี้ออกไป ส่วนการที่เราจะเพิ่มคุณภาพของขนาดน้ำหนักสีผิวความสดใส เดิมนั้นเราก็ทราบอยู่แล้วครับว่าส่วนที่หนึ่งเราก็ให้ปุ๋ยคือธาตุอาหารหลัก ทางดิน สองเราให้น้ำอย่างสม่ำเสมออย่างเพียงพอ สามเราเพิ่มธาตุอาหารเสริม ที เค ซอยห้าเซอร์คอนปุ๋ยยูเรีย สี่สิบ หกศูนย์ศูนย์ ใส่เข้าไป อันนี้คือการให้ทางระบบรากเพื่อให้เขานั้นได้รับอย่างเพียงพอ แต่ในทางกลับกันบางครั้งมันไม่พอครับไอ้ที่ไม่พอเนี่ยมันก็จะมีมูลเหตุจากปัจจัยหลายอย่าง จากภัยธรรมชาติจากความสมบูรณ์จากกระแสลมจากสภาวะต่างๆเรามีงานวิจัยที่ยืนยันผลได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าถ้าหากว่าท่านปฏิบัติตามท่านได้ประโยชน์แน่นอนหลังจากพ่นไปแล้วคือให้ปุ๋ยทางใบ การให้ปุ๋ยทางใบนั้น เดิม นะครับเดิมมีกระแสคัดค้าน และก็ไม่เห็นด้วย เรื่องนี้เราไม่ต้องไปใส่ใจ คือตัวผมเอง ผมเป็นผู้ทำงานวิจัย และเราก็พบแล้วก็ทำซ้ำถึงสามปี คือพืชเกือบทุกชนิดครับที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไข่มะละกอหรือว่าในส่วนของไม้ผลต่างๆเราพิสูจน์ด้วยการทำงานวิจัยเท่านั้นเอง จะไม่ได้ใช้ความเชื่อ หรือข้อมูลที่ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบเพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้เลยครับว่าถ้าท่านปฏิบัติตาม ประการที่หนึ่งเราก็จะเห็นคุณภาพของใบที่แตกหักเสียหายก็ยังสดใส ประการที่สองเราจะเห็นสีผิวของผลนั้นเขียวสะอาดสดใส ไอ้เรื่องศัตรูพืชนั้นเรายังไม่พูดถึง เราพูดแค่ตรงนี้ ประการต่อมา เราจะเห็นเลยครับว่าคุณภาพการสุกแก่ของเรานั้นเป็นไปได้อย่างดีแล้วก็อยู่ภายในเวลาที่กำหนด เพราะฉะนั้น การให้ปัจจัยทางใบ ซึ่งเรามีองค์ประกอบของอย่างเช่นปุ๋ยมามิโกรหรือปุ๋ยไบโอเมอร์หนึ่งกิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรอันนี้เป็นสูตรที่ ต้องให้ในอัตรานี้ ถามว่าเพราะอะไรเพราะเรามีงานวิจัยที่ทำมาแล้วสามสิบกรัมห้าสิบกรัมร้อยกรัม ผลต่างกันเยอะมากตำแหน่งที่ฉีดก็คือฉีดไปที่ใบแล้วก็ที่ตรงคอ ให้มันไหลลงไปในกาบ ระยะเวลาการฉีดนั้นก็คือฉีดทุกๆห้าวันเจ็ดวันหรือสิบวันแล้วแต่ท่านจะสะดวก ในงานวิจัยของเรานั้นใช้กำหนดระยะ เจ็ดถึงสิบ วันต่อครั้ง ส่วน กรณีของปัจจัยที่เราใช้ก็คือมีปุ๋ยหนึ่งกิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรมีนูริสเป็นแคลเซียมโบรอน ในนูริสเองนั้นจะมีพลังงานอยู่ในรูปของความสดใสก็คือน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลทางด่วนอยู่ด้วย ส่วนท่านที่ต้องการใช้สาหร่ายอะมิโนท่านที่ต้องการใช้พลังงานอื่นๆท่านใช้ได้ทั้งสิ้น แล้วก็มีอะโทนิกซึ่งจะเป็นสารกระตุ้นการพัฒนาการเจริญเติบโต นั่นเป็นปัจจัยอะโทนิกเราก็ใส่แค่เพียงห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับเราก็จะฉีดไปตำแหน่งใบตรงคอเพื่อให้น้ำยาไหลลงไปในกาบ และตัว โนริสเองเขาจะนำพาตัวที่จะไปกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาวางตำแหน่งโครงสร้างอย่างดีการวางเรียงของผลสวยงามก็คือทรานซิส ทรานซิสเป็นฮอร์โมนเข้มข้นจากแอปพลายเคม เขาจะทำให้ผลหรือการวางเรียงตัวนั้นเป็นอย่างดีทีเดียวอันนี้ก็คือประเด็นที่ผมต้องย้ำว่า เราทำตั้งแต่ กล้วยเป็นสาวก็ได้ ถ้าท่านไม่อยากลงทุนตรงนี้ท่านก็ทำตั้งแต่กล้วยแทงปลีไปจนถึงวันเก็บเกี่ยว หรือในกรณีที่พบอาการใบแตกหักเราก็จะทำการทันที ตรงนี้ท่านจะได้คุณภาพที่เป็นมาตรฐาน ถ้าหากว่าท่านปฏิบัติตามนี้นะครับทั้งหมดทั้งระบบเนี่ยอายุจากวันที่เราตัดปลี จากวันที่ตัดปลีฉีดยาห่อถุงเนี่ยอายุจะอยู่แค่สามสิบสองวันเร็วที่สุดสามสิบแปดวันช้าที่สุด จะไม่มีเกินสี่สิบวันคุณภาพของกล้วยจะได้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแล้วก็ผิวก็จะสะอาดเวลาที่เราตัดไปแล้วลงกล่องได้อย่างดีทั้งนี้ก็รวมไปถึงกล้วยหอมด้วยนะครับวันนี้กล้วยหอมราคานั้นก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์ปกติไม่ขึ้นไม่ลงครับสิบแปดบาทบางท่านอาจจะขายได้สิบห้าบาทนะครับอันนี้ก็แล้วแต่การตลาดเพียงแต่ว่า รวมความถึงกล้วยทุกชนิดถ้าหากว่าท่านต้องการเพิ่ม คือมันได้ประโยชน์ทั้งคุณภาพสีผิวความสดใส คืออย่างกรณีที่เราได้เคยอธิบายแล้วครับว่าทุเรียนหนามเขียวก็มาจากใบที่สมบูรณ์ มังคุดหูเขียวก็คือมาจากมังคุดดอกเดียวที่มีใบดีมีใบสมบูรณ์ กล้วยผิวเขียวสะอาดสดใสนั้นผิวเขียวก็คือเขียวอมขาวนั้นมาจากความสมบูรณ์เช่นเดียวกัน ประเด็นที่เรานำเสนอเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเพิ่มความสมบูรณ์ทางใบ แต่ท่านต้องไม่ลืมนะครับว่าองค์ประกอบสำคัญของการที่จะทำให้กล้วยเจริญเติบโตได้ดีมีผลผลิตที่ดี นั่นก็คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ การเติมธาตุอาหารคือปุ๋ยอย่างเช่นการใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงผล สิบห้า ห้า ยี่สิบ สิบห้า เก้า ยี่สิบ สิบห้า ห้า ยี่สิบ จะเป็นของคนเขียวครับ สิบห้า เก้า ยี่สิบ ก็จะเป็นของยาร่า หรือจะเป็นสูตรเสมอก็แล้วแต่ ประเด็นต่อมา ตัวที่เราจะต้องเพิ่มเติมเข้าไปก็คือเรื่องของการให้อาหาร ธาตุอาหารที่จะไปเสริมการทำงานถ้าท่านเป็นผู้หนึ่งที่ติดตามสาระ เราจะแนะนำตลอดว่า ถ้าใครปลูกกล้วยในปริมาณที่มากเนี่ยท่านควรจะต้องวางระบบให้ปุ๋ยทางระบบท่อหรือทางระบบน้ำก็คือเสริมเข้าไปอีกสัปดาห์ละครั้งก็มียูเรียหรือมีปุ๋ยสูตรเสมอนี่แหละครับเป็นตัวนำ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าต้องเข้าใจอย่างนี้ กรณีของการใส่ปุ๋ย ถ้าเป็นกรณีปุ๋ยเม็ดที่เป็นปุ๋ยกระสอบ เราก็จะใส่ไปทางระบบน้ำที่เข้าทางถังผสมแล้วก็ไปทางท่อเมนอย่างนี้ทำได้ ก็คือเอ่อเราจะใช้ปุ๋ยประมาณสิบกรัมต่อต้นกล้วยหนึ่งต้นเฉลี่ย ยูเรียก็คือสิบกรัมต่อต้นกล้วยหนึ่งต้นท่านคำนวณว่าหนึ่งประตูน้ำของท่านมีต้นกล้วยเท่าไหร่จำนวนกี่ต้น เราก็เอาสิบกรัมคูณเข้าไป ปุ๋ยหนึ่งกิโล นะครับหนึ่งกิโลก็จะเป็น หนึ่งพัน กรัม ถ้าสิบกรัมก็ได้ประมาณร้อยต้นต่อปุ๋ยหนึ่งกิโล เราก็เฉลี่ยออกไปอย่างนี้ไม่ต้องเป็นสูตรแบบตายตัวครับเพราะน้ำจะเป็นตัวนำพาปุ๋ยจะไปตกอยู่ที่โคนต้น อาหารเสริมก็จะเป็น ที เค ซอยห้า สิบ ซีซีต่อต้นเช่นเดียวกันสำหรับกล้วยไข่ กล้วยหอม คือสิบ ซีซีก็ยังเป็น ที เค ซอยห้า สิบ ซีซีเซอร์คอน สิบ ซีซีปุ๋ยยูเรียก็สิบกรัมปุ๋ยสูตรต่างๆก็จะเป็นสิบกรัม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราปล่อยไปในหนึ่งถังสองร้อยลิตรเนี่ย เราก็จะคำนวณว่าหนึ่งประตูน้ำเราก็ปล่อยไปเท่าไหร่เราก็คำนวณตามนี้แล้วปล่อยหนึ่งประตูหรือสองประตูน้ำให้มันหมดไปหลังจากนั้นในระหว่างนั้นเราก็ผสมถังใหม่แล้วเราก็ปล่อยไปกับระบบน้ำอย่างนี้ทำได้ ให้เข้าใจนะครับว่าแม้แต่ในส่วนของทุเรียนหรือไม้ผลอื่นๆนั้นถ้าท่านสามารถที่ให้ไปทางระบบปุ๋ยทางท่อท่านใช้ปุ๋ยเม็ดได้ แต่ถ้าในกรณีที่เป็นการใช้เครื่องพ่นยาราด หรือใช้เครื่องปั๊มพ่นสารเคมีเราถอดหัวออก ตรงนี้แนะนำว่าเราควรจะใช้ปุ๋ยทางใบดีกว่าเป็นมามิโกรนะครับมามิโกรอาจจะเป็นสูตรเสมอต่างๆยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด หรือจะเป็นไบโอเมอร์สูตรยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบก็ได้ เราให้เข้าไปหนึ่งกิโล ยูเรียหนึ่งกิโลเสมอหนึ่งกิโลอาหารเสริม ที เค ซอยห้า นะครับหนึ่งลิตรเซอร์คอนหนึ่งลิตรแล้วเราก็นำไปราดในต้นกล้วยได้ประมาณหนึ่งร้อยต้น โดยประมาณ อันนี้ก็คือเป็นสูตรของการใช้เครื่องพ่นยาราด ท่านจะเห็นว่ามีความแตกต่างกัน การราดก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดวันครั้งหรือสิบวันครั้งแล้วแต่ท่านจะปฏิบัติได้ นี่คือตัวที่จะช่วยได้อีกทิศทางหนึ่งนะครับเพราะว่าเราต้องเข้าใจนะครับว่า กล้วยนะ่ะเขากินอาหารทางราก แต่ที่เราไปเสริมทางใบเนี่ยเพิ่มเพิ่มความรวดเร็ว แต่เราก็ต้องให้ทางระบบรากอยู่เหมือนเดิม น้ำจะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นสูตรตรงนี้ กลายเป็นว่าเราเพิ่มคุณภาพได้อย่างแน่นอน อันนี้คืออยากจะฝากประเด็นตรงนี้ไว้ ในเรื่องของการเพิ่มคุณภาพของกล้วยที่จะทำให้เกิดรายได้ที่สูงขึ้นในช่วงช่วงนี้นะครับคือช่วงเดือนมกราคมนี้ พอเสร็จแล้วเนี่ย ราคากล้วยเราทราบนะครับว่าหลังจากผ่านเดือนมกราคมการแข่งขันการตลาดไม่มี พอไม่มีราคาก็จะอ่อนตัวลงจากห้าสิบเป็นสี่สิบเป็นสามสิบบางครั้งก็อ่อนไปเหลือยี่สิบกว่าบาทยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดบาทบางปีหรือยี่สิบสาม ยี่สิบสี่บาทเอาแน่นอนไม่ได้แต่ว่าลงแน่นอนซึ่งในช่วงจังหวะตรงนั้นเนี่ย เราก็จะต้องมาเริ่มพัฒนาใหม่ คือเราก็จะต้องวางแผนในการผลิตกล้วยที่จะไปรับเทศกาลเชงเม้งก็คือในเดือนมีนาเมษาและเดือนพฤษภาคม สิ่งหนึ่งที่ผมได้อธิบายไว้นะครับว่าตัวชี้วัด ปีนี้เดือนธันวาลมว่าวไม่มาขณะนี้เดือนมกราลมว่าวก็ยังไม่มาแต่ยังไว้ใจไม่ได้ที่เดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราก็เร่งความสมบูรณ์ต่อไป ให้เข้าใจนะครับว่าลำต้นของกล้วยก็คือส่วนของใบ เป็นกาบใบ ลำต้นจริงๆอยู่ใต้พื้นดิน ทำยังไงก็ได้ให้ต้นเขาอวบ สดใสไว้ก่อน ถึงแม้ว่าสมมุติว่า เดือนกุมภาพันธ์อาจจะมีพายุลมมา ลมว่าวลงมาทำให้ใบกล้วยแตกหักก็ช่าง เราไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าขณะนั้นกล้วยยังไม่ได้ให้ผลผลิต กรณีใบแตกหักจะกระเทือนต่อกล้วยที่ตกปีแล้วแต่ถ้ายังไม่ตกปีเราไม่กระเทือน เราก็จะเร่งบำรุงต่อไป ให้ต้นอวบสดใสมีคุณภาพใบที่ดี ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าหากว่า ท่านเป็นผู้ปลูกกล้วยไข่ผมก็ได้อธิบายไว้แล้วว่าต้องมีรักแท้ต้องมีความจริงใจต้องปฏิบัติต่อเนื่อง ดังนั้น ในกรณีการเสริมปัจจัยทางใบ เราจะเริ่มต้นจากกล้วยที่เป็นสาว กล้วยตั้งท้องหรือกล้วยที่ตกปีแล้วก็แล้วแต่ครับอยู่ที่ตัวท่านเองละแต่ประโยชน์ได้ทุกรุ่น เพียงแต่เราไม่ไปลงทุนในกล้วยที่กำลังตั้งตัวกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวเท่านั้นเองเราจะเริ่มจากการตั้งท้อง เพราะฉะนั้นถ้าหลังจากเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วต้นเดือนไม่มีลมหนาวมาหรือผ่านระยะปลอดภัยเราก็เริ่มที่จะส่งเสริมการเจริญเติบโตทั้งระบบ ทั้งทางดินปุ๋ยทางท่อการให้น้ำการพ่นทางใบ เราก็จะประสบความสำเร็จ เราขอใบ จากเดือนกุมภามีนาเนี่ยนะครับขอให้ได้ใบแค่เจ็ดใบ คือกล้วยจริงๆเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยเขาจะแตกใบอ่อนอยู่ที่สี่ ห้า หก เพราะฉะนั้นถ้าเดือนครึ่งก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดใบสบายสบาย เจ็ดใบเนี่ยจะทำให้กล้วยนั้นได้ตกน้ำหนักที่สิบกิโลต่อเครือ แต่ถ้าไม่ได้เราได้ห้าใบเราก็จะได้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลกรัมต่อเครือ ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยแหละครับถ้าพูดถึงราคาแล้วก็คงสบายใจได้ครับ ราคาเกณฑ์เฉลี่ยที่เป็นค่ากลางๆห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมเพราะฉะนั้น นั่นคือประเด็นที่เราจะต้องมองในเรื่องของการฟื้นฟูคุณภาพของใบ พอเราได้ ใบอยู่ในจำนวนที่เหมาะสม เราก็จะไปดูในเรื่องของ การส่งเสริมการกระตุ้นการให้เขาแทงปลีพร้อมๆกัน การจัดการในลักษณะของการตัดแต่งการห่อปลีต่างๆประเด็นที่เราจะต้องสั่งอีกก็คือพยายามที่จะต้องทำให้เขานั้น ตกปลีพร้อมกัน เพราะฉะนั้นการตกปลีคือการใช้น้ำเป็นตัวกระทุ้งส่ง จำได้นะครับว่าการที่เราจะกระทุ้งปลีถ้ากล้วยเนี่ยมันเป็นกล้วยรุ่นเดียวกันแต่ว่าอาจจะเหลื่อมล้ำต่างกันนิดหน่อย ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยปกติเราให้น้ำวันเว้นวันหรือจะให้สองวันก็แล้วแต่ครับอันนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่ต้องมีอยู่หนึ่งวันหรือหนึ่งครั้ง ที่เราจะต้องใช้น้ำเนี่ยปริมาณหนึ่งเท่าตัวคือให้น้ำให้ลึกที่สุด ให้น้ำมากที่สุดก็คือให้น้ำมันลงไปลึกที่สุดเพื่อไปกระทุ้งให้เกิดการเคลื่อนตัวของปลีเพราะปลีกล้วยที่แทงออกมาต้องอาศัยรากชั้นล่างสุด คือรากของกล้วยจะมีสามชั้น ชั้นลึกสุดก็เป็นเรื่องของการแทงปลี ชั้นที่สองชั้นตรงกลางก็เป็นเรื่องของลำต้นคือ กาบที่เราเห็นสดใส ชั้นที่สามคือรากหน้าดินก็คือเรื่องของ ผลผลิตก็คือผลกล้วย นั่นคือระบบรากเพราะนั้นการกระทุ้งปลีให้ออกพร้อมกันคือการให้น้ำสัปดาห์ละครั้งที่มีปริมาณน้ำที่มากที่สุด หลังจากนั้นเราก็ไปเพิ่มความสมบูรณ์ในการพ่นปัจจัยทางใบ เราก็จะพบว่าปริมาณการแทงปลีก็จะพร้อมกัน การบำรุงก็เป็นเรื่องภาวะปกติ ซึ่งถัดจากนั้นไปก็จะเป็นเรื่องขั้นตอนของการกระทุ้งปลีการกระทุ้งน้ำกระทุ้งปลีเนี่ยมันจะทำให้ปลีโค้งภายในเวลาสามวันปลายปีจะต้องทิ้งดิ่งลงสู่พื้น อันนั้นก็คือเรื่องของน้ำถ้าน้ำไม่พอมันก็จะคาอยู่เป็นเหมือนกับงู แสดงถึงพฤติกรรมในลักษณะของการเจริญเติบโตที่สอบภาษาให้กับเราได้เห็น การที่ เรา พบว่า สามวันปลายปีเริ่มโค้งทิ้งลงสู่แนวดิ่งอันนั้นก็คือคำตอบที่ดีที่สุดนี่เป็นประเด็นนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นขบวนการในเรื่องของการ จัดการเพื่อเพิ่มคุณภาพก็คือการควบคุมเพลี้ยไฟการป้องกันผด การห่อถุงต่างๆซึ่งในรายละเอียดเหล่านี้ก็คงไม่ต้องนำเสนอนะครับผมเชื่อว่าประสบการณ์ของท่านนั้นมีอยู่แล้วเพียงแต่ให้หลักวิธีมองคิดว่า เราจะกระตุ้นอย่างไรเราจะจัดการอย่างไร ประเด็นที่ผมย้ำตรงนี้อีกนิดเดียวก็คือว่า กล้วยที่มีความสมบูรณ์ และกล้วยที่จะตัดแล้วลงกล่องได้จะต้องมีอายุหลังจากตัดปีไม่เกินสี่สิบวัน ถ้าเกินสี่สิบวันโอกาสจะเป็นสนิมนั้นมีมากทีเดียว สนิมเกิดจากกล้วยแก่ เพราะฉะนั้น การให้ปัจจัยการกระทุ้งการจัดการทั้งหมดล้วนแต่มีบทบาทที่จะทำให้ กล้วยทั้งหมดนั้นอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่เป็นคุณภาพและก็สามารถที่จะจำหน่ายได้ราคาดีครับเอาคงต้องพักกันสักครู่ครับไปฟังสาระฟังข่าวสารจากสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือสี่แล้วกลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการสักครู่เดียวครับ